ต่อจาก packed red cell ของ donor กรุ๊ป A และ O ในคลิปนี้เรามาดูกันว่า packed red cell ของ donor กรุ๊ป B จะนำไปให้ผู้ป่วยกรุ๊ปอะไรได้บ้าง เริ่มที่ donor กรุ๊ป B นำไปให้ผู้ป่วยกรุ๊ป A ในเลือดของคนกรุ๊ป B มีแอนติเจน B บนผิวเม็ดเลือดแดง และในน้ำเลือดของคนกรุ๊ป A มีแอนติบอดี B อยู่ ดังนั้นเมื่อมีการให้เลือดแอนติบอดี B ในผู้ป่วยก็จะมาจับกับแอนติเจน B ทำให้เกิดปฏิกิริยา Acute Hemolytic Transfusion Reaction จากการให้เลือดผิดหมู่ ปฏิกิริยานี้หนักสุดคือทำให้เสียชีวิตได้ ต่อไป packed red cell ของผู้บริจาคกรุ๊ป B นำไปให้ผู้ป่วยกรุ๊ป O เรารู้กันแล้วว่าในคนกรุ๊ป O จะไม่มีแอนติเจน A และแอนติเจน B บนผิวเม็ดเลือดแดง แต่ในน้ำเลือดมีทั้งแอนติบอดี A และแอนติบอดี B อยู่ ดังนั้นเมื่อนำเม็ดเลือดแดงกรุ๊ป B ไปให้ผู้ป่วยกรุ๊ป O แอนติบอดี B ที่อยู่ในน้ำเลือดของผู้ป่วยกรุ๊ป O ก็จะมาจับกับ B แอนติเจนที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงของ donor ทำให้เกิดปฏิกิริยาการให้เลือดผิดหมู่ ต่อไปกรุ๊ป B ให้เลือดหมู่ เอ บี หมู่ เอ บี มีทั้ง A แอนติเจนและ B แอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดง เพราะฉะนั้นในน้ำเลือดก็จะไม่มีแอนตี้ A และก็แอนตี้ B อยู่ในน้ำเลือด เมื่อนำ packed red cell ของ donor กรุ๊ป B ไปให้ผู้ป่วยกรุ๊ป เอ บี ก็จะไม่มีปฏิกิริยา ผู้ป่วยกรุ๊ป เอ บี จึงสามารถรับเลือดชนิด packed red cell จาก donor กรุ๊ป B ได้ สรุปได้ว่า packed red cell ของ donor กรุ๊ป B สามารถให้เลือดกับผู้ป่วยกรุ๊ป B ด้วยกัน และก็กรุ๊ป เอ บี ได้